สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบาสนะครับ ซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะครับ ช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอพนมไพรอีกแล้วนะครับ ผมพามาดูที่แปลงนี้มีสองโฉนดนะครับโฉนดละหนึ่งงาน นี่ครับ แปลงนี้นะครับ เหมาะกับสำหรับสร้างบ้านนะครับ อยู่ห่างถนนหลวง สองศูนย์สี่สาม แค่ ประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ ที่แปลงนี้โฉนดละหนึ่งงานนะครับ มีสองโฉนดโฉนดคุดแดงนะครับ นี่ครับ บรรยากาศปลอดโปร่งมากเลยนะครับ ไฟน้ำพร้อม นี่ครับ อยู่ที่นา ห่างจากอำเภอพนมไพรแค่ ห้ากิโลนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นโรงไม้ ตรงนั้นเป็นโรงสีนะครับ อยู่ใน ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านสะทองนะฮะ บ้านสะทอง ผมไม่ได้มารีวิวหลายวันนะครับ ฝนตกนี่ครับ ที่ตรงนี้ถมเสร็จแล้วนะครับ ถมเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่สูงมากนะครับ รางวัดเสร็จแล้วนะครับ ที่ที่โฉนดละหนึ่งงาน ขายงานละ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ เป็นที่สร้างบ้าน ที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มีการรางวัดเสร็จแล้วนี่ครับ หน้ากว้างไปถึงโน่นนะครับ เสาตรงนู้นนะครับ ที่ติดถนนคอนกรีตนะฮะ หน้ากว้างนี่ หน้ากว้างสองโฉนดนี่ประมาณ ประมาณสี่สิบกว่าเมตรอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ที่ดินถมแล้ว นี่ครับ ความกว้างมาผมพาเดินลงมาดูหน่อยนึงครับ เป็นที่นานะครับ บรรยากาศปลอดโปร่งมากเลยนะครับ ที่ถมแล้วนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ายังไม่ถมถึงทางสาธารณะเท่าไหร่นะครับแปลงนี้ ความลึกมาถึงตรงนี้นะครับ ความลึกก็ประมาณ ประมาณสิบแปด สิบแปดได้นะครับ ความลึกเสานี่ถึงเสานู้นนะครับ คือถ้าซื้อเหมาสองโฉนด เหมาสองโฉนดคือ ขายไปเลยเก้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับ ราคานี้โอนคนละครึ่งนะครับ แต่ถ้าคนซื้อต่อรองก็ให้คนซื้อโอนเองนะครับไปะเดี๋ยวไปดู จากนี่ถึงนู่นนะฮะ ถึงอีกเสาหนึ่งหน้ากว้างก็จะมาประมาณนี้นะครับ นี่ครับเก้าแสนแปดหมื่นบาท ถ้าซื้องานหนึ่งก็ประมาณสี่แสนแปดหมื่นบาทนะครับ นี่ครับ จะถึงตรงนี้ตรงที่ไถนี่นะครับ ที่ตรงนี้อยู่ที่อำเภอพนมไพรนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ตำบลอยู่ตำบล น่าจะเป็นตำบลบ้านสระแก้วนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ น้ำไฟพร้อม ใครหาที่สร้างบ้านนะฮะ มาดูนะครับ มาดูแปลงนี้ นี่ฮะ บรรยากาศดี น้ำไฟพร้อม ตรงนู้นเป็นลำห้วยนะครับ ทางเข้าบ้านสระทองเป็นลำห้วย นี่ฮะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ก็มีเพื่อนบ้าน มีเพื่อนบ้านล้อมรอบ ไม่เปี่ยวมากนักนะครับ นี่ฮะ ห่างจากตัวอำเภอพนมไพรแค่ห้ากิโลนะครับ นี่ครับ ที่ดีนะครับ หน้ากว้างมาก ถ้าใครกำลังมองหาที่ ที่เปล่าสร้างบ้านมาดูนะครับ โอเค ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า นะครับ บาสครับ ช่อง YouTube ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะครับ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ อยากให้คนที่กำลังหาที่มาดูเองนะครับ แปลงนี้มีสองโฉนด โฉนดละ สี่แสนแปดหมื่น บาท แต่ว่าถ้าซื้อยาวไปเลยก็พอดีนะ เก้าแสนแปดหมื่น บาท โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมา บ๊ายบาย